สบายดีพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะ อากาศฮ้อนแล้วก็มาเห็นคอมเมนต์แล้วก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อืมฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อืม พวกบ่ฮู้จักกัน บ่มีมารยาทเนาะพี่น้อง ซุมบ่มีมารยาทเอาตรงๆซะ มักเว้าใส่ชาวบ้านเขา อืม มื้อนี้สิเว้าแบบ เดี๋ยวสิออกมาเป้าพวกสั่งสอนนี่พวกนี้ซะหน่อยพี่น้องมักเว้าใส่คนนี่ อืม เนาะ ฮู้ทั้งฮู้ได้ว่าสิโดนบล็อกแต่ก็ยังพากันมาเว้าบ่ม่วน อืม แนะนำบ่ให้คนกินของดิบนะก็เว้าม่วนๆเว้ามันดีๆ อืมอย่าสู้เอิ้นคนน่ะเอิ้นบ่ให้บ่บ่ให้เกียรติเขานะ ถ้าถ้าเจ้าบ่ให้เกียรติหมู่ข่อยนะ ข่อยก็บ่จำเป็นต้องสิให้เกียรติ พวกกัน ขยะสังคมแบบซุมเจ้าเด้อสิบอกไว้ให้ซะ เออ สุดยอดพ่อกินเนื้อเนี้ยพ่อกินเนื้ออืม แม่กินก๋วยเตี๋ยว ลูกกินต้มมาม่าน้ำซีอิ๊วว่าซั่น อืม วันพ่ออย่าลืมให้รางวัล อืมพ่อดีเด่นด้วย เออเด้อบ่าวว่าซั่น อืมมึงเด้อ โพน เบิ่งเบื้องหลังบัดในการพิมพ์ มึงเฮ็ดหยังเป็นแน่บักเป ยืนภาคอย่างเดียวอันนี้อันนี้อันนี้คอยเห็นบ่ได้นี่คอมเมนต์เนี่ย เขาเขามาเบิ่งนี่มาเบิ่งตัวนี้เบิ่ง มีแต่กูกับมึงมีแต่มึงมีแต่บักเปมีแต่บักอันนั้นนี่แหละอีมือก่อนน่ะ มันเอิ้นนั่นยังก็อันบักแมงดานี่ดิ ซื้อแซลมอนมาเห็นบ่ซุ่มทาดบ่ได้แดกกับแมนอีนี่อีกพี่น้อง อืม กูก็บ่เข้าใจคือกันว่ามึงสิมาตามปล่อยตามด่าตามจกตามจิกเขาเพียงกระดอกกระเดียแท้ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ เออสิบอกไว้ให้ กูสิบอกว่าให้เด้อลูกกูน่ะกินดีกว่ามึงอีก มึงแค่เห็นในคลิปนะเออกูก็แค่ถ่ายเวลาลูกกูกินมาม่าให้มึงเบิ่ง ให้มึงเบิ่งลูกกูเวลามันแดกมาม่าให้มึงเบิ่งอะมึงเข้าใจบ่ เออ เด็กนะมึงสิมาบังคับให้มันกินคือผู้ใหญ่เออต้องกินผักนะต้องกินผลไม้นะต้องกินนมนะต้องกินโน่นกินนี่นะเด็กน้อยนะเขาแต่ใจสู้เข้าใจบ่สู้สู้บ่เคยมีลูกบ่บ่เคยเลี้ยงลูกสู้บ่หรือว่าลูกสู้นี่สู้ต้องต้องความต้องการหยังสู้ให้ลูกสู้ลูกสู้เอาตามใจสู้เบิดบ่ หึกูถามเนี่ย บ่ จังสิมาเดือดร้อน ลูกกูสิกินหยังบ่กินหยังมันก็ใหญ่ได้ล่ะกูก็เลี้ยงด้วยน้ำมือกูเองนี่เลี้ยงด้วยมือกูนี่สองมือกูนี่ก็เลี้ยงลูกกูน่ะ อืม กูก็บ่เห็นว่าลูกกูสิบ่สมบูรณ์ได้ล่ะ เออน้องมานาก็ตัวใหญ่สมบูรณ์ อืม เบิ่งมาว่านะตัวใหญ่สมบูรณ์ไม่พอนะพัฒนาการช้าต้องพาไปหาหมอซ่าก็สร้างกูบ่ได้ไปเลี้ยงลูกแข่งกับผู้ใดในโลกใบนี้เข้าใจบ่ เออกูรู้ดีว่าแม่กูกูเป็นแม่ ว่ากูเป็นอะไรว่าลูกกูเป็นอะไรกูรู้ดี เข้าใจบ่ เออลูกกูจะพัฒนาการช้าหรือไม่ช้ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกคุณพวกคุณคุณ เออเข้าใจไหมคะ อืม อย่ามาห่วงใยเกินกว่าเหตุอืม อย่ามาแอบแฝงด่าชาวบ้านแบบนี้ เบิ่งกูสิบล็อกมึงซะในเมื่อมึงบ่มักดี กูขอบล็อกมึงซะอืมเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งอีก อาทิตย์หนึ่ง บักบาน กินดิบห้าวัน ในตัว ในตัวคงจะเต็มไปด้วยพยาธิ เวลาได้กินเนื้อดิบ ยิ้มซะปากบานถึงหูเนาะฮ่าฮ่าว่าซั่นอืม เอา ถ้าแกงหน่อไม้ หรือเมนูผัก เอาเอากินล่ะไออิ่มแล้วว่าซั่นได้อืมแต่ของดิบนี่แดกได้ แดกได้วันละห้าคาบว่าซั่น อืม เขาสิแดกเมื่อละสิบคาบเขาก็บ่ได้ไปเอาเงินซูมาแดกสู้เข้าใจบ่ เขาสิแดกวันละร้อยคาบเขาก็บ่ได้เอาเงินซูมาแดก อืม เรื่องพยงพยาธิซูบ่ต้องห่วงดอกกูซื้อให้ผัวกูเดือนละครั้งถ่ายพยาธินะซูบ่ต้องมาเดือดร้อน นะ ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาแชะ อืม เข้าใจบ่ ผัวกูบ่ได้ว่าหยังสิสู้สู้ก็อย่าเดือดร้อน อืม เข้าใจบ่ โอ้ขนาดผัวกูกินดิบนะเนี่ยกินดิบเออ ถ้าซุปไปเบิ่งซ่องอื่นที่เขากินนะซุสิมาตายหาตายหุงเนี่ยที่เขากินนะคักกว่าผัวกูอีก อืม เข้าใจว่าคนที่เขารวยๆกันเขากินดิบมาแหละ เห็นบ่ยอดวิวเขาถล่มทลายนะเขาคือบ่เห็นย่านนะห่วงสุขภาพเขาซะ ตับก้อนห้าวกำปั้นนี่ก็ยัดใส่แดกใส่กูเราว่าเบิ่งเขากินกูก็ว่าคักอยู่เด้ล่ะกูบ่กินดิบคือกันแต่กูก็เบิ่งได้แต่กูก็บ่ได้เว้าให้เขา กดไลค์ให้เขาอีกว่าซั่นนะเขากูคิดว่าเขามีความสามารถพอ นะคนที่ทำคลิปกินดิบได้นะถือว่าเป็นคนคนหนึ่งแหละเก่งเลยแหละ อืม นะ ไปเบิ่งฮัดไปเบิ่งหลายๆช่องอย่ามีอคติกับผัวกูมากเกินไปหลาย อย่ามามีอคติกับครอบครัวกูมากเกินไป เข้าใจไหมคะ เออแนะนำดีๆสิบ่าวเพชรกินทุกวันเลยซื้อยาพยาธิมาถ่ายหน่อยนะเป็นห่วงสุขภาพด้วยลูกก็ยังเล็กนู่นนี่นั่น เนี่ยมันเป็นคำชมที่คำติเตือนที่มันน่ารับฟังเข้าใจบ่ เออบ่แม่นสิมาว่าแดกกับคนเฮามันบ่มักเนาะ คำมึงมักบ่ละมักกินบ่ละขี้นะ มึงกินได้บ่ละขี้นะมึงกินบ่ได้ เออเข้าใจบ่ก็คือมึงบ่มักกับมึงแดกบ่ได้ขี้นะ เออ คำมึงแดกได้มึงก็ต้องแดก อืม มันก็มันก็เปรียบเทียบแบบนั้นแหละคนไม่ชอบขี้น่ะ เดินผ่านก็ยังขยักขยงแหละมันก็กินบ่ได้แดกบ่ได้แต่นี่คนเขามันหมักเขามันหมักกินสิว่าจังไดซะ เอออยากกินก็กินมันร่างกายเขา เออเขารู้ตัวเองแล้วเขาอายุสี่สิบกว่าปีแล้ว เขาควรรู้แล้ว ว่าเขาสิทำโตแบบไหนอยู่ในโลกใบนี้ได้ นะไม่ต้องมาบอกว่าออกมานั่งด่า เอฟ ซี เอฟ ซี หมาหมาเป็นเนี่ยกูบ่รับฟังหรอก อืม สิบอกว่าหายซะ กูเป็นเมียนี่ย่อมกูดูแลผัวกูอยู่แล้วการกินดิบกินอะไรกูซื้อยาพยาธิให้เขาทุกเดือนและไม่จำเป็นต้องมาประกาศจะกินยาถ่ายพยาธิแล้วนะประกาศจะกินยาควบคุมอารมณ์แล้วนะต้องประกาศ จะหาโรงเรียนให้ลูกแล้วนะต้องประกาศไม่ต้อง อืมเข้าใจปะคะ อันนี้ดิฉันพูดเฉพาะคนที่คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ที่แนะนำที่ไม่ดีพูดจาไม่ดีใส่เราเราไม่ได้พูดภาพรวมแต่ส่วนใน เอฟ ซี ที่ว่าบ่าวเพชรอยากกินดิบไลเดอร์เจ้าก็ดูแลตัวเองเนี่ยอันนี้ก็ขอบคุณที่แนะนำดีๆเฮาก็รับฟังเฮาก็รู้โตแต่เพียงแต่เฮาบ่ได้มานั่งบอกแต่ว่าเฮาไปซื้อยามากินได้เด้อจ้าไปหาโรงเรียนให้ลูกได้เด้อจ้า เออบ่จำเป็นหรอก อืมเก่งก็หาเอาบัดนี้โรงเรียนลูกกูนะสู้เก่งอะสู้หาเบิ่งบัดนี้ในเมืองมุกดาหารนี่ อืมต้องการอยากให้กูเปิดเผยโรงเรียนลูกกูอีกบ่ อืม สู้อย่าสู้อย่าสู้อย่าขึ้นว่าสู้สิฮู้จัก เก่งก็หาเอา อืม อืม เฮาสิถูกบล็อกบ่ว่าเนาะว่าซั่นเออ กูจะสร้างบ่สร้างก็เรื่องของกูว่าซั่นได้เพิ่นคอมเมนต์กันมาพี่น้อง อืม เรื่องของมึงล่ะกูจะบล็อกมึง <laughs> กูจะให้มึงสร้างมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอืมเข้าใจนะ จะบล็อกมึง อืม เนี่ยบล็อกเลย กูไม่ต้องการคนแบบนี้ อืม บล็อกแม่มันให้หมดเลย ไม่ต้องมาพูดจาหยาบคาย ไปแนะนำไปแนะนำญาติโกโหติกาไปเลยค่ะ บอกไปเลย อืม มันเรื่องของมึงแต่มึงมาเสือกเรื่องของกูไง อืม มึงไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย แล้วลูกกูจะกินมาม่าหรือจะกินซีอิ๊ว ก็ไม่ต้องมาแนะนำ อืม มื้อหนึ่งกูถ่ายทอดให้มึงเห็นว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงชีวิตครอบครัวกู หืม ถ่ายทอดให้สู้เห็นสบอ กูก็ถ่ายทอดเฉพาะแต่กูอยากถ่ายทอด อืม มือมือหนึ่งสู้หูบ่ว่ากูไปเสน่ห์กูถามเนี่ย เออ นะ คนเขาสิกินดิบบอกกินดิบมันก็อยู่นำคนชอบ สั้นเขาสิเห็ดมาเห็ดยังเห็ดแต่คนกินดิบซะ เออ กูน่ะมีแต่สนับสนุนถ้าคนผู้ใดมักกินนี่ยังกินลงไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกผู้ใดมักกินยังกินเลยจ้ะ ข่อยเป็นคนหนึ่งสิบ่อยากนำคนเรื่องอาหารการกินเด้อ มักแบบใดกินแบบนั้น อืม คนเฮามันมักบ่คือกัน ความคิดเจ้าของบ่ดีแล้วสิให้สิให้ความคิดของกูนี่ไปตรงกับความคิดสูน่ะมันบ่แม่นดอก เออ ถ้าบ่มักบ่ชอบกันก็เชิญ เชิญออกไปว่าลืมบอกอีนี่อีกเบิ่ง บอกหามึงสร้างมาใหม่เด้อพากันสร้างมาใหม่ ถ้ารู้ตัวว่าจะโดนบล็อกมึงก็อย่าเสือกจะสารแหน่เรื่องชาวบ้าน อืมกูปล่อยโอกาสมึงให้มึงคอมเมนต์กูทุกวันทุกวัน เอฟ ซี ก็แนะนำอยู่ดอกค่ะน้องบล็อกออกไปเลยน้องมนเลยแมนควม อืม กูก็จะบล็อกออกไปเลย อืม ในเมื่อไม่มักดีก็จะบล็อก คนเขาทำคลิปกินเหมาะๆแม่แม่เขาไปเว้าถึงไผกลับมาเว้า อืม เว้าให้เขา กูบอกสู้ละเด้สู้บ่มักสู้ก็จะมาเบิ่งไปหาเบิ่งสู้มัก บ่แม่นสู้สิมามักแหละสู้บ่มักแหละสู้สิมาตามจับมาดูความตอแหล อืมตอแหลให้มึงเบิ่งหั่นล่ะ สร้างภาพให้มึงเบิ่งหั่นล่ะ อืม คนดีๆกูก็เว้าความจริงคนชั่วๆกับพวกมึงน่ะกูก็ใส่หน้ากากหาทั้งนั้นแหละ สิบอกไว้ให้ซะเด้อ อืม ต้องการแต่คนอวยนะคนไม่อวยมันบล็อกบล็อกอยู่แล้วแหละไม่ต้องบอก อืม ครอบครัวกูก็อยู่ได้เพราะคนดีแหละ สิบอกไว้ให้ซะเพราะคนดีที่เพิ่นยังเบิ่งครอบครัวกูที่เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นกับเบิ่งแสดงว่าเพิ่นเป็นคนดี อืม ให้กำลังใจที่ดี เอฟ ซี ดีๆบ่เยอะแยะที่จะยังยังอยากเบิ่งคลิปกูนะ เออถ้าบ่มีพวกซูก็บ่เป็นหยังดอกสิบอกไว้ให้ซะเด้อ มึงบ่ได้เสี้ยวหนึ่งของใน YouTube ที่ซูมาเบิ่งกูนะ อืม ชีวิตกูก็เจอคนดีเยอะ ไม่ได้เจอแต่คนเหี้ยๆหรอก คนดีๆกูเจอมาเยอะ ทั้งชีวิตกูนี่นะ ชีวิตกูบางครั้งก็เอออาจจะล้มเหลวในชีวิต แต่คนดีๆก็ยื่นมือเข้ามาช่วยกูก็เยอะ ซึ่งที่พวกมึงไม่เคยรู้มาก่อนก็มี นะจ๊ะ ไม่ใช่ความคิดเหมือนพวกมึงเออชีวิตตกอับ ชีวิตตกต่ำชีวิตไม่มีใครอ่าแล้วกูจำเป็นต้องมาบอกมึงไหมว่ากูมีใคร เออ นะ คนดีๆเข้ามาในชีวิตกูไม่จำเป็นต้องไปประกาศให้พวกมึงรู้ว่า คนนั้นคนนี้เข้ามาช่วยชีวิตครอบครัวกูไม่จำเป็น กูบอกไว้เลย อืม ลูกกูจะเป็นยังไงก็คือลูกกู เลือดเนื้อเชื้อไขของกู เข้าใจป่ะ เออ จะบล็อกให้หมดเลยไอ้พวกที่พูดจาไม่ดีนี่นะ อืม มานาน้อยบางครั้งเขาก็อยากกินของที่เขาอยากกิน เออ ไม่ใช่จะมาพูดแม่กินอันนู้นพ่อกินอันนี้ลูกกินอันนี้ สมัยก่อนกูเป็นเด็กๆกูก็ไม่ได้กินดีอยู่ดีเหมือนลูกกูหรอก อืมกูไปหากระปูมาสามโตกูก็ป่นกินบะเทือน ไข่หน่วยหนึ่งต้มกินกับแจ่วกินอยู่บะเทือนไข่หน่วยหนึ่งนะ สมัยกูเป็นเด็กน้อยนะหนังสือหนังหาเนี่ยกูก็ไม่ได้เรียน อืมกูก็ยังมีชีวิตรอดมาฮอดเท่ากูมือนี่ พ่อแม่กูก็อยู่แตกแยกกันอีก ครอบครัวกูนะ ลูกกูนี่ถือว่าโชคดีมากเลยมานานมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลเขา เออเขาเกิดมาเขาก็มีพร้อมทุกอย่าง อืม เขาไม่ได้รวยดอกแต่เขาก็มีพร้อมกว่าสมัยกูเกิด สมัยกูเกิดเนี่ยติอายุสิบปีสิบเอ็ดปีก็ต้องดิ้นรนหาเหตุงานแบกไม้เหตุงานหุ่งเลื่อยแบกไม้เหนื่อยบ่เหนื่อย เออ เมื่อได้แนวได้แนวกินไปเหตุงานก็มีปิ้งปลาทูติดไปใส่กองเข่าน้อยๆตำแจ่วไป บางวันไม่มีเงินซื้อกับข้าว ไม่ได้กินอะไรเลยก็คือต้องอดแหละมื้อนั้นอ่ะอดคือไม่ต้องกินรอรอถึงตอนเย็นกลับหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องแล้วค่อยกินด้วยกัน บางเทื่อนะเลิกงานตอนเที่ยงมาเนี่ยพี่น้องคนอื่นเขามีเงินซื้ออยากซื้อกินเฮาบ่มีได้แค่น้ำขวดหนึ่งก็ไปกรอกน้ำประปานะมากินชีวิตข่อยนะ อืมกรอกน้ำประปานะมากิน เพราะไม่มีเงินซื้อกว่าเงินเดือนจะออกก็สิบห้าวันออกครั้งหนึ่งสมัยก่อนเหตุงานมือละสิบพันกีบ อืม นะ ซูไปมองแบบได้ว่าลูกกูขาดนั่นขาดนี่ขาดนี่ขาดนั่น กูคือว่ามาหน้านี่เกิดมานี่ถือว่าโชคดีมากเลยเป็นมีพ่อแม่ที่รักเขา มีครอบครัวที่อบอุ่นถึงเขาจะไม่มีใครเขาก็มีพ่อมีแม่ อืม นะคะ สิมาบังคับเออสงสารลูกน้อยสงสารเด็กมีพ่อแม่แบบนี้พ่อแม่รังแกฉันเออ สิบอกว่าให้เด้อ มาหน้าน้อยนะเป็นเด็กที่โชคดีมากๆแล้วที่ได้ข่อยเป็นแม่เขาได้ได้บอกเพชรเป็นพ่อเขานะ ข่อยสิบอกมาให้ แม่นยังสิ่งใดข่อยบ่ซื้อให้ลูกข่อยเสื้อผ้างามๆข่อยซื้อแพงก็ได้ข่อยก็ซื้อข่อยบ่มีเงินดอกข่อยหักซื้อ ข่อยเห็นอะไรสิ่งใดว่าข่อยมักแล้วข่อยอยากซื้อให้ลูกข่อยคือข่อยซื้อ อืม นะ สมัยข่อยนะติโอ้ย ยากนะที่จะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆงามๆเหตุงานมาได้นี่เงินออกบ้านนี่ก็ต้องซื้อข้าวสารแล้วเอาเงินให้แม่แม่ก็แม่นะไปติดเขามาที่ซ้อนให้ฟังไปติดเขากิโลมาเถอะละหาสิบโลพอเงินเดือนออกแม่ก็ไปจ่ายจ่ายอันเก่าเอาอันใหม่มากินแต่กี้ อืม เป็นเพ่อเหตุหนังกูต้องบริเรียนหนังสือเป็นเพ่อเหตุหนังกูต้องครอบครัวกูต้องแตกแยกนู่นนี่นั่นอืม นะ ชีวิตคนเฮานะบาดมันสิดีมันก็ดีเอง มันมีทั้งดีทั้งบ่ดีแหละพี่น้องคนเฮาแบบมันขึ้นมันก็ขึ้นถึงที่สุดบาดมันลงมันก็ลงถึงที่สุด อืมแต่เฮาก็ต้องฮู้ประคับประคองชีวิตเฮามันสิเป็นแนวใด เออไม่ใช่จะกินอะไรจะทำอะไรจะซื้ออะไรต้องเป็นที่จ้องจับตาไปหมด เออ นะ การเป็นหนี้เป็นสินมันบ่เป็นเรื่องเรื่องที่น่าอายหรอกมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชื่นชมมากกว่าคนที่เป็นหนี้เป็นสินนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาหาด้วยจากน้ำพักน้ำแรงเขาถึงเขาจะเป็นหนี้แต่เขาก็หาจากน้ำพักน้ำแรงเขาไปผ่อนจนได้รถจนได้บ้านจนได้ที่ดินจนได้สร้อยได้แหวน มันก็ภูมิใจคนที่เป็นหนี้แบบนี้นะอยากได้โทรศัพท์โอ้ยเก็บตังค์อ่ะไปดาวสามพันผ่อนเดือนละห้าร้อยผ่อนเดือนละพันอ่ะมันก็ภูมิใจบัดนี้พอรถแล้วมันก็เป็นของเฮา รถคือกันถึงมันจะเป็นมือสองมันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงจากเราเอง
ถือว่าเขาเก่ง
เออคนที่เป็นหนี้นะคือคนเก่งจะบอกให้ ไม่ใช่จะไปนั่งดูถูกเขาเขาไปดูถูกเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เกิดมา โรยด้วยดอกกุหลาบเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮานะ เออเขาเกิดมาด้วยคำว่ายากจนเขาเห็นมาแล้ว เออเข้าใจบ่แม่และไปเปรียบเทียบจากคนที่เขามีเงินพ่อแม่เขาปูทานไว้เบิดเอออย่างนั้นไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกเราก็มองคนในระดับเดียวกันไม่ต้องไปมองคนที่เขาสูงกว่าเรา เออถ้ามองคนที่เขาสูงกว่าเขาแน่นอน เกิดมีปมด้อยแน่นอนเพราะฉะนั้นเล่นอยู่กับคนระดับเดียวกันหรือไม่คนต้อยกว่าเราอีกให้กำลังใจกันแบบนี้โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องมาจัดการพวกที่มัน จองตามดั้ง นี่ยังเขาเอิ้นตามล้างตามผ่าน เออ มื้อนี้ว่างเด้มื้อนี้สิเอาจักหาคลิปก็ได้ได้นางเว้านี่เออ ว่างได้มื้อนี้ได้อีข้างขกขึ้นเต็มที่เลยได้อืมทำนี่แหละ ด่าได้หลายเด้อพากันมาด่าหลายๆสิจัดคืน